ไอ้ลักษณะของการตายฮะหลวงตามีผลต่อกรรมไหมเช่นบางคนตายที่สูงบางคนตายบนบกบางคนตายในน้ำคนตายกลางอากาศเงี้ย
กร รม
ฮะ
ตายลำบาก โคตรลำบากเลยตายเนี่ย
ครับ
แต่เกิดเนี่ยโคตรง่ายเลย
อืม
ที่พระเจ้าท่านสอนทุกข์อะ ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ ธาตุมันบีบเรามันทนได้ไหมมันจะเป็นต้องออกอะ <laughs> ลองปวดหัวปวดท้องอยู่ มีสองทางให้เลือกออกจากร่างกับกินยาให้หาย จะเลือกเอาอันไหนอะ
ครับ
เวลาตายกันเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
ธาตุมันบีบตัวเราบีบจิตเราเนี่ยเพราะแก่เพราะของมีคมเพราะของมีพิษ เนี่ยมันจะออกยังไงเอา มันอยากออกไหมเอา มันถึงได้เก่งไง
ครับ
คนที่ฝึกเนี่ย ไม่เก่ง ไม่เก่งเขาจะไม่เก่ง เพราะเขารู้แล้วเขาจะ ควบคุมอยู่เนี่ยมันจะอยู่กับเราหรือไม่อยู่มันก็ไปก่อนไง
ครับ
ที่ฝึกทุกวันเนี่ยฝึกให้ออกไปก่อน
อืม
ไปพรหมก็ได้เกิดเข้าท้องเลยก็ได้จากมนุษย์ไปมนุษย์ก็ได้ ออกยากไหมยากถ้าไม่ฝึก ถ้าเข้าน่ะง่าย มนุษย์เข้าท้องหรือเทวดาวิญญาณเข้าท้องพร้อมกับพ่อแม่เราพอดีฟับเข้าไปเลย ง่าย แต่พอเข้าไปแล้วก็อึดอัดแล้วตอนนี้ <laughs> มันอยู่ในโลหะกุมพี
ครับ
อยู่ในท้องนะเข้าใจไหม แม่ไปกินเหล้ามันก็เมานะดิ้นเมานะ <laughs> อ้าวจริงๆเวลาออกมาก็อิสระแล้วไง กรรมเราล้วนๆแล้ว ถ้าอยู่ในท้องยังมีกรรมแม่เขาอยู่กูจะฆ่ามึงหรือไม่ฆ่าก็ได้นะ ลูกใช่ไหม ประมาณนี้แหละ
อืม
เพราะนั้น ตอนตายกับตอนเกิด
โอ้
อย่างไหนมันลำบากกว่ากัน
ครับอืม อ่า
ไม่ต้องกลัวตายทุกคนแหละ นี่ก็อยู่หรอก <laughs> แก่ทุกคนแหละ
ครับ
หลวงปู่ท่านบอกเองอย่าเพิ่งอย่ารีบแก่ไปไหน ไหนๆก็แก่แล้วอะค่อยๆแก่อย่าไปแก่เร็วเกินไป คนแก่เร็วก็คือคนอารมณ์เสียไงบ่อยๆอารมณ์เสียบ่อยๆทำได้ตัวเองบ่อยๆมันก็แก่เร็วไง
ครับ
ถ้าคนอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยแก่ช้ายังไงก็ช้า สวดมนต์ไปด้วยแผ่ไปด้วย ไหนๆก็จะตายอยู่แล้ว ตายแบบ เท่ๆหน่อยก็แล้วกัน <laughs> เอาถูกแล้วไง
ถ้าเกิดเราไม่อยากอารมณ์เสียเนี่ยแต่ว่าบังเอิญไอ้สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยหรือคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยพาให้เราอารมณ์ขุ่นมัวตลอดหงุดหงิด ตลอดเนี่ย
สละมันแล้วก็มาอยู่นี่ มาหลวงพ่อท่านบอกหลวงตาว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
ที่ไหนทำให้องค์เองอารมณ์เสียนะเองจะไปอยู่นะจ๊ะ ถ้าเองไปอยู่นะมันเสียบ่อยๆนะมันจะเกิดความเคยชิน ในอนาคตเองแก้ยากเลย เพราะมันโดนทุกวันโดนตลอดเนี่ยอารมณ์ก็เสียตลอดตลอดเนี่ยเองอยู่ทำไมล่ะ ประเทศไทยไม่ใช่อยู่ที่นั่นที่เดียวเองหนีมา
อืม
หลวงตาเลยหนีมาเนี่ย
ครับ
อ้าวก็ถูกแล้วไง หนีมาอยู่ถ้ำคนเดียวเลยเอา
ครับ
ยิ้มอยู่คนเดียวเนี่ยมาอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะสร้างกุฏิไกลๆอยู่ในป่านั่น ให้อยู่คนเดียวก็ เข้าไปเลยในป่า เดี๋ยวถ้าอยากให้เขาส่งข้าวก็เขาจะเอาสลิงมา หมุนเข้าไป ใช่ไหม เป่าลูกปีปี๊ดเนี่ยเราก็ส่งเลย บริการดีไหมล่ะ
โอ้โหดีฮะ
อ้าวอยู่ได้หรือเปล่าเนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้ ถ้าอยู่ได้เราก็บริการท่านได้แหละ
อืม
ปัญหาตรงนี้อยู่ไม่ได้นะอยู่สัก2 วันก็ดิ้นแล้วล่ะ ตั้งใจจะมาสวดมนต์สัก7 วัน วันที่1วันที่2วันที่3ก็พอนะวันที่4ที่5เริ่มดิ้นแล้วตอนเนี้ย เริ่มเดินเพ่นพ่านแล้วนะ เฮ้ยเหลืออีกวันเดียวไปแล้ว มันไม่ง่ายๆนะตัวสวดมนต์เนี่ย ถ้าท่านทะลุทะลวงไปได้แล้วท่านก็จะมีประโยชน์ในอนาคตแล้วล่ะ
ครับ เรื่องคู่เนี่ยครับหลวงตาคือมีความรู้สึกว่าคือคู่เราเนี่ยมันเหมือนเป็นคู่กรรมเพราะว่า คือแต่งงานมีลูกกันไปมีเหตุต้องเลิกลากันทีนี้มันไม่อยากจะต่อกรรมไม่ดีกันตรงนี้นะฮะหลวงตา เขาถามว่าเราจะตัดกรรมตรงนี้ได้อย่างไรมันยังมีการละหองละแหงนู่นนี่นั่นอยู่ศึกแย่งชิงลูกอยู่อะไรเงี้ย
หนีที่เราเบาที่สุด จบที่เราเบาที่สุด
อ๋อ
ใครอยากได้แล้วเอาไปเถอะ
อ่า
เอา ก็อยากได้ลูกก็เอาไปดิ อยากได้ผัวก็ไปดิใช่ไหมอยากได้อะไรก็ได้นะ สมบัติพระสังฆยกให้มันไปหมดมันนอนอยู่เนี่ยกินนอนสวดมนต์อยู่เนี่ย อ้าวฟรีอยู่แล้วมา ตายเขาก็เผาให้ฟรีไง ไม่ดีเหรอตัดสินใจเลย
ครับ อื
ทิ้งเลย
ม ครับ
ทำยากนะตุ๊ พูดง่ายนะ แต่มันทำยากหน่อย
โอ้
ทำใจยากนะ
ครับ อืม
แต่ถ้าทนหน่อยก็ได้นะ มันอยู่ที่ความอดทน
ครับ
ท่านสอนหลวงตาว่าอย่าไปทนทุกข์ทรมาน ไม่ว่าเรื่องอะไรนะอารมณ์เป็นทุกข์เนี่ยต้องห่างไวๆท่านบอกเพราะมันกินธาตุ เพราะอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเพราะจิตเราควบคุมมันอยู่ ธาตุมันจะแปรปรวน แต่โรคมันจะกิน ใช่ โรคเบาหวานมั่งโรคมะเร็งโรคความดันมั่งดันทุลังมั่งอะไรประมาณนี้ โรคซึมเศร้าอะไรประมาณนี้
ครับ
เกิดจากเนี่ยสภาพสังคมบีบอะ
อืม คนนี้เขาบอกว่ามีความรู้สึกว่า เวลาสวดมนต์นะครับถ้าเราไปสวดที่อากาศร้อนๆเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ค่อยสงบหรือมันไม่ค่อยเบาเลยแต่เมื่อไหร่ที่มาสวดที่ที่เย็นมีห้องแอร์เงี้ยหนูจะสวดได้เพลินสบายมากเลย
มาดิเนี่ยเขามีแอร์เนี่ย ถ้าจะเอาแบบเย็นๆนะต้องวังเหนือ
อ๋อ วังเหนือฮะ
วังเหนือเย็นแน่นอนนะ
อ๋อ
แอร์เย็นเลย เนี่ยถ้ำเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะติดแอร์อย่างเดียวเลยถ้ำเนี่ย ติดโซล่าอย่างเดียวแล้วนะ
อ่า
ถ้ำไม่ใหญ่ด้วยเอา
ทำเย็น
ทำเย็นเลยนะ ติดไฟฟ้า แสงอาทิตย์
ครับ แสดงว่าอากาศมีผลต่อการฝึกการปฏิบัติเหมือนกันนะครับหลวงตา
เหงื่อไหลแล้วมันไม่อยู่ทุก
มันไม่สบายตัว
ถ้าหน้านี้หน้าร้อนเนี่ย
โอ้
กลางวันต้องนอนหาที่นอนร่มไม้หาที่นอน
ครับ
มาภาวนากลางคืนสวดกลางคืนอะไรประมาณนี้
เพราะถ้าเราย้อนไปดูอย่างครูบาอาจารย์เขาก็ไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำกันที่ไปฝึกเนี่ยฮะ
ถูกฮะเขาหาที่ที่มันอากาศพอดีพอดี
ครับ
เย็นไปมากก็ไม่ดีร้อนมากก็ไม่ดีพอดี
อืม
คนมีสตางค์ในโลกนี้เขาถึง กำหนดได้ไง ตรงไหนมันร้อนเขาก็ไม่ไป <laughs> ตรงไหนมันหนาวมากเขาก็ไม่ไป เขาก็ไปอยู่ตรงที่มันพอดีพอดี
ครับอืม
เขาเลือกได้ไง แต่อย่างเราเลือกไม่ได้
เมื่อวานนะครับหลวงตาตอนเขาบอกสวดมนต์ตอน4 ทุ่มแล้วก็หลับแล้วก็เพิ่งตื่นปรากฏว่าตอนที่มันตื่นเนี่ยเหมือนมันเห็นวิญญาณเนี่ยเดินเข้ามาใกล้รูปร่างสูงหน่อยแต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรนะครับ เขาเดินมาใกล้ๆไอ้เราก็พยายามจะสวดมนต์แต่สวดไม่ออกคือเสียงไม่ออกแล้วก็มองเห็นหน้าเขาแล้วอยู่ๆเขาก็ยิ้มให้ฮะ
สองตัว
อ๋ออย่ามายืนยิ้มเฉยๆนะครับมาให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ
นึกเอาสองตัวพอ
โอ้
วิญญาณเขาไปไวถ้าวิญญาณที่มาจากสูงๆเขาไปไหนก็ได้ไง
ครับ
ไม่เหมือนมนุษย์ โลกวิญญาณนะ ถ้าโลกมนุษย์มันมีรูปมีนามใช่ไหมล่ะถ้าจะไปนึกไปเนี่ยมันไปถึงอ่ะ <laughs> จิตจะถึงแต่กายยังอยู่เลย
ครับ
ถ้าจะไปก็ต้องไปทั้งรูปทั้งนามแต่ถ้าเราตายแล้วนึกไปเนี่ยมันไปหมดแล้ว
อื ม ครับ
ถ้าอยู่ข้างบนดาวดึงนะไปที่ไหนก็ได้
โอ้
ในโลกเนี่ยไปได้หมดอะ
อืม
ยกเว้นข้างล่างเขาไม่ให้ไป
ครับ คนนี้เขาบอกว่าเมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยแท้งลูกไปทีนี้เขาสวดจักรพรรดิสวดเท่าไหร่ก็ไม่เคยสัมผัสแต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีลูกหนึ่งคนอายุ13พอมาเริ่มสวดจักรพรรดิปรากฏว่า เขาฝันแต่ฝันเห็นลูกคนนี้ไงคนปัจจุบันเขาเลยสงสัยว่าเป็นไปได้ไหมว่าคนที่แท้งเมื่อ20 ปีที่แล้วกลับมาเกิดเป็นคนนี้ฮะ
ใช่
อื
เด็กมันก็มีกรรม
ม
บางคนเนี่ย บางคนเข้าท้องแล้ว
ครับ
พ่อแม่ไม่อึดอัด จะไม่ต้องออกเด็กมีกรรม พอออกแล้วมันก็ไปเกิดตามกรรม แต่พลังงานยังอยู่
ครับ
แต่มันไม่เคลื่อนไหวแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าพูดหมอดูส่วนใหญ่เห็นแล้วเนี่ยมันก็เอ้าทำแท้งมาเนี่ยที่จริงเด็กมันไปเกิดแล้ว
อ๋อ ครับ
บางวิญญาณ เพราะมันเป็นกรรมเหมือนกับเราเนี่ย
อืม
อายุมันแค่นั้น
ครับ และที่เหมือนเคยได้ยินว่าสมมติว่า หลานเนี่ยหลานตั้งท้องแล้วเหมือนอากงอาม่าเพิ่งเสียไปแล้วเป็นไปได้ไหมว่าอากงอาม่าจะกลับมาเข้าท้องหลานที่เพิ่ง
เป็นได้ฮะ
คลอดที่เพิ่งตั้งท้อง
เป็นสายใยแห่งกรรม เป็นเผ่าพันธุ์แห่งกรรม
โอ้
คนโบราณก็ถึงเอาปูนมาป้ายอะ ต้องดูไอ้หลานลูกเหลนนะมันจะเกิดมาต้องดูว่ามัน ตรงที่เขาป้ายนะมันใช่ไหม
คือหมายถึงว่าตอนตาย
คนโบราณเขาเชื่อนะเรื่อง
เอาป้ายไว้เหรอ
ใช่เขาปูนสมัยหลวงตาเด็กๆอ่ะ
ปานดำปานแดงอะไรเนี่ยนะ
ใช่ เขาจะไม่ป้านที่หน้าหรอกเขาจะเอาตรงข้างๆตรงขามั่งตรง
อืม ครับ
เนี่ยพวกนี้มั่ง
สวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิเนี่ยสวดมาได้1 ปีครับหลวงตา ปรากฏว่าตอน
หนึ่งปีต้องเอาไปเป็นประโยชน์ได้แล้วนะ1 ปีเนี่ย
แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเบื่อ ไม่อยากสวดคือพยายามสวดสวดไปมันก็เบื่ออีกนะฮะหลวงตาพอถึงรอบก็เลยเปิดบทสวดเฉยๆเปิดไปอย่างนั้นนะฮะ
ก็ต้อง
ทำยังไงให้มันหายเบื่อฮะ
ทดลองดูนะหนูสวดมาตั้งปีนึงนะอธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานนะ สวดทุกวันหรือเปล่าล่ะ
อืม ครับ
ถ้าทุกวันได้ยิ่งอธิษฐานเลย โดยสัจจะอธิษฐานข้าพเจ้าสวดมาเป็นระยะเวลา1 ปีไม่เคยขาดอธิษฐานเอาอะไร เอาตัวเดียวก็ได้เอา2 ตัวก็ได้ หรือเอาโชคก็ได้
ครับ
หรือเอาอะไรก็ได้เกี่ยวเรื่องของงานนะ
อืม
อย่าไปมากนะ
ครับ
เพราะปีหนึ่งมันไม่ได้มากหรอก เอาแค่หลักร้อยหลักพันนี่แหละ
อืม
อาจจะถึงหลักหมื่น
เพราะถ้าเบื่อเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่เพลินมันยังไม่สนุกมันยังไม่มีความสุข
ถูก คือคนที่ไม่เพลินคือคนที่ไม่อธิษฐานเวลาสวดแล้วเนี่ยมันไม่พิสูจน์ในสิ่งที่ตัวเองสวดเนี่ยเอามันเป็นประโยชน์ได้ไหมเนี่ย
ครับ อืม ครับ
สมัยหลวงตาสวดหลวงตา อธิษฐานประจำไม่ได้สวดจักรพรรดิด้วยสวดไตรสรณาคมด้วย บางทีเราไปไหนเราเงินมันมีน้อยเราก็บอก สวดจักรพรรดิไอ้สวดไอ้บริกรรมไตรสรณคมเนี่ย
ครับ
วันนี้ต้องกินฟรีอะไรประมาณนี้นึกถึงหลวงปู่ มันก็กินฟรีนะ งานวันเกิดคนแถวนั้นมั่งแต่เราไม่รู้หรอก <laughs> เรามานั่งกินเขาบอกมีคนมาเลี้ยงอะไรประมาณนี้
อ๋อ
นี่คือการพิสูจน์ในการสวดมนต์
ครับ
ถ้างั้นไม่มาถึงจุดนี้หรอก
โอ้
หลวงพ่อท่านบอก สวดมนต์น่ะถ้ามันดีก็ต้องสวด
ครับ
สวดมันก็ต้องพิสูจน์สวดไม่ใช่ไม่สวดเอาแต่สวด ไม่เอามาเป็นประโยชน์เลยไม่ใช่
ครับ
บอกทุกครั้งแหละ
อืม
สวดมนต์เนี่ยมันต้องเป็นประโยชน์ไง
ครับ
ถ้าเราสวดทุกครั้งมันมีสายใยทุกครั้งอ่ะ
เอาอย่างเวลามีงานศพเนี่ยครับหลวงตาถ้าเกิดเราไม่ได้รู้จัก ญาติเขาเนี่ยเราเดินเข้าไปกินข้าวเนี่ยบาปไหม
โอ้ยหลวงตาเป็นประจำตั้งแต่ไม่เข้าวัดแล้ว อ้าว
มันเดินไปกินข้าวต้มฟรีเนี่ย
ฟรี รอบเย็นฟรีเนี่ย ในกรุงเทพมีทุกศาลาบางทีบางวัดนี่ไม่หลายศาลานะ
ศาลาทุกวัด โอ้
พอจบที่2จบที่3เขาก็เรียงแล้วแล้วก็ ไปกินเฉยเลย ไม่รู้หรอกเป็นญาติใคร
เนียนๆไปช่วยสวดกับเขา
กินเสร็จพอเขาเริ่มสวดก็ลอยออกมา อิ่มแล้วนี่กลับบ้านแล้ว
โอ้
รอรถเมล์กลับ
โอ้
อ้าว เขาเลี้ยงฟรีอยู่แล้วทุกเพียงแต่โอ้ ขอให้เจริญนะจ๊ะอะไร ขอให้ไปที่ดีนะจ๊ะ
โอ้
เขาทำบุญอยู่แล้วไงตุ
ไม่อดตายอยู่เมืองไทยเนี่ยนะ
โอ้โห สมัยนี้ เด็กรุ่นหลังๆเอาตัวอย่างหลวงตาหรือเปล่าไม่รู้นะ จริงๆนะเนี่ยที่พูดเนี่ยทำจริงนะ ไม่ใช่ทำเล่นๆนะ
โอ้
เราเซฟเงินในกระเป๋าเราไว้เนี่ย
หนึ่งมื้อนะ
เขาจะรู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ
ก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้ ยิ่งงานใหญ่ๆนะโหไปนั่งเถอะ <laughs> ทำเป็นนั่งเฉยหลับตาฟังเขาสวด <laughs> พอเขาจบแล้วก็น่ะ กระเพาะปลามั่ง
โอ้
ส่วนใหญ่นะ
โอ้
มันง่าย
ครับ
<laughs> สองถ้วยไม่ใช่ถ้วยเดียวหรอก เบิ้ล
โอ้ ไม่แน่ยุคนี้อาจจะมีคนใช้วิธีนี้ฮะตอนนี้
เขาเลี้ยงอยู่แล้วตู้
ฮะเขาทำทานอยู่แล้วนะฮะ
เขาไม่ว่าหรอก บางคนเขาไม่กล้ากินด้วย
ครับ
งานศพนี่เขาไม่กินเลยบางคน
อ๋อเขาถือว่ากินแล้วงานมันไม่ดีไม่เป็นมงคลใช่ไหมหลวงตา
ถูก แต่เรากินแล้วอิ่มเราต้องกินไง
อ๋อมงคลกับท้องเราแล้วนะไม่เป็นไร
ใช่
มีแต่คนบอกว่าสวดมนต์กำพระแล้วพระดิ้นพระสั่นเนี่ย คือหนูเนี่ยกำพระสวดมนต์มานานแล้วพระไม่เคยดิ้นเคยสั่นเลยฮะ มัน
ถ้าอยากมันไม่สั่นหรอกทุ
ครับ
คิดว่าอยากมันก็ไม่สั่นแล้วไม่เห็นด้วย คิดว่าไม่อยากก็ไม่ได้แล้ว ต้องวางอารมณ์เบาๆสบายๆกลางๆนะ จะว่าอยากก็ไม่ใช่จะว่าไม่อยากก็ไม่ใช่ประมาณเนี้ย
ครับ คือไม่ใช่พระของปลอมอะไรไม่ใช่ไหมฮะ
ไม่มี ของฟรีไม่มีหรอกปลอมอ่ะ
<laughs> มันเลยไม่สั่นอะไรเขาเลย
เราแจกฟรีอยู่แล้ว
อ๋อ <laughs> มีความรู้สึกว่าสังเกตตัวเองพอช่วงวันโกนนะครับพอสวดมนต์เสียงจะเปลี่ยนตลอดแต่วันอื่นเนี่ยเสียงไม่เปลี่ยนทำไมถึงเปลี่ยนเฉพาะวันโกนนะครับหลวงตา
อ๋อคนซีกันนะญาติโกโหติกาเข้ามา
ครับ
เอาครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
อ๋อ
คนที่จะซ้อนจิตเราได้เนี่ยเปลี่ยนได้เนี่ยมันคนที่ซีกันนะ ใครเป็นพ่อแม่บิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณ
ครับ
ในโลกวิญญาณก็ต้องการความสว่างต้องการอายุ ถ้าซ้อนได้มันก็ได้เยอะ
ครับ คนนี้บอกว่าอยู่อังกฤษนะครับหลวงตาคือสวดมนต์คนเดียวทุกวันแต่ว่าไม่มีพระกรรมสวดก็เลยไปปริ้นรูปหลวงปู่จากอินเทอร์เน็ตมามองตอนสวดเขาเลยถามว่าแบบเนี้ยภพภูมิวิญญาณเนี่ยเขาจะรับรู้ไหมนะ
แค่สวดไม่ต้องมีพระก็ได้เนี่ย
ครับ
สวดมนต์พุทธมนต์ก็เข้าอยู่แล้ว ยิ่งสวดพร้อมกันเนี่ยมันก็เป็นสายใยมันเป็นใยแมลงมุมอยู่แล้ว มันไปทุกที่อ่ะ
ครับ มองภาพหลวงปู่เวลาสวดมนต์นะครับ แล้วพักหลังหลวงปู่ก็จะยิ้มให้และช่วงหลังๆก็จะยิ้มบ่อยมากบางครั้งเนี่ยยิ้มพร้อมกันเลยหลวงปู่ยิ้มหนูก็ยิ้มอะไรเงี้ย แต่วันไหนที่หลวงปู่ไม่ยิ้มเนี่ย หนูมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วเนี่ยหลวงตา
จริงๆแล้ว
ฮะ
หลวงพ่อยิ้มแล้วเนี่ยก็มาจบหลักสูตรแล้วนะ สามารถจะโทรจิตกับท่านได้แล้ว ถามได้ทุกเรื่อง อย่าไปถามอดีตให้ถามอนาคต พรุ่งนี้หนูจะได้เงินไหมหลวงปู่ ขอสตางค์สัก100 200ถ้าดูแล้วมัน10,000หรือ20,000ก็ได้แล้วแต่
ครับ อืม
คุยอนาคตนะ
อนาคต
ประมาณนี้แหละ เวลาถามไปเนี่ย คำตอบก็คือเหมือนเรา ตอบเองอะ แต่อย่าไปถามในสิ่งที่ไม่รู้ไง อย่าไปถามในสิ่งที่รู้คือสิ่งที่ไม่รู้คืออนาคตเนี่ย ใครจะมาหาหนูวันเนี้ย ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้คนนู้นคนนี้
อ๋อ
ถ้ามันเป็นจริงอย่างนั้นก็มันเพลินนะ ทีนี้คุยไม่หยุดแล้ว ไม่อยากคุยกับใครแล้วจับหลวงปู่อย่างเดียวแล้ว <coughs> เรื่อยไปเรื่อยๆเรื่อยไปเรื่อยๆแล้วแต่เนี้ยโอ้ยมันเพลินแล้วเนี่ย
ครับ อืม
เป็นหมอดูได้แล้วนะ
<laughs> มีคนถามว่าอย่างงาช้างเงี้ยหลวงนะงาช้างจะมีวิญญาณช้างตัวนี้อยู่ไหมถ้าเกิดช้างตัวนี้ตายไปแล้วเนี่ย
ไม่มีได้ไงช้างยังเกิดอยู่ก็ต้องมียกเว้นช้างตัวนั้นมันอยู่ข้างล่าง หรือไม่ช้างตัวนั้นมันเป็นมนุษย์แล้ว
อ๋อ ครับ
ถ้ามันอยู่วิญญาณเนี่ย ชิ้นส่วนมันทั้งหมดนะ
อืม
มันไปหมดแล้ว เวลาตุห้อยช้างหรือชิ้นส่วนของช้างมันต้องแผ่ช้าง
ปกประคำงาช้างอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ แผ่สายใหญ่กับช้างนะ ช้างมีอะไรต้องมีด้วย
ช้างมีอะไรเรามีด้วย
ถูก
เราต้องมีอะไรของช้างเหรอฮะ
ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ใช่ถูก ขอได้ฮะ ขอได้ที่เขามีอ่ะ
กำลังอ๋อช้างตัวนั้นอาจจะเป็นโพธิสัตว์เก่าก็ได้
ถูก
ฮะ
ที่เขามีอ่ะวิญญาณเหมือนกันน่ะ ตามกำลังที่เขามีแหละเขาช่วยเราได้
ครับ ที่ว่าสัตว์ใหญ่อะเป็นสัตว์ที่มีบุญมาก่อนเนี่ย
มีอยู่ คือมันทำให้เราไม่ขี้เกียจ การ
อืม
ฝึกเนี้ย
เห็นมันฝึกได้หมด
เป็นการสัมผัสวิญญาณมั่ง
อืม
เวลาไปไหนเนี่ยสวดมนต์ที่ไหนเอามาสวดด้วยกันนะ อยากรู้ว่าวิญญาณมันมี เนี่ยตรงไหนก็ได้ป่าช้าป่าเชิญนะไปคนเดียว จุดเทียนแล้วก็สวดมนต์เชิญวิญญาณแถวนั้นมาสวด เราจะได้ สัมผัส <laughs> มันจะได้เชื่อไหม <laughs> ให้เราสวดอยู่ดีๆเสียงใครมาสวดตามเราเนี่ยแต่อย่ากลัวนะ ถ้ากลัวอย่าไปนะ เดี๋ยววิ่งไม่ทัน ถ้าไม่กลัวพิสูจน์ได้เลย
ครับ
ว่าเราสวดแล้วเนี่ยวิญญาณมาสวดกับเราจริงไหม มันต้องไปหาที่ที่มัน ยิ่งคนตายใหม่ๆนะไปเถอะ เนี่ย ตายเยอะๆยิ่งดีเลย
อืม
สักทุ่มสองทุ่มคน เขาไม่ไปอยู่แล้วล่ะ <laughs> เราไปสวดเลย ข้าไม่ทุ
โอ้โห
อาจจะเห็นด้วยตาก็ได้
ครับ
มันยังไม่สวดหรอก